ไปไสมื้อนี้
เจ้าสิพาข่อยไปไส ข่อยก็สิไปนำเจ้านั่นล่ะ
ไปหาสอนเนาะ
ไปหาสอนแถวไฮ่แถวนาเจ้าก็ไป
เนาะไปหากินหาสอนแถวนาข่อยนะลูกปลาก็มีหอยก็มี
โอ้เอามาก้อยเนาะ
โอ้ยบ่อึดเออผักก็หลายผักบุ้งก็บ่อึดอู้เอามาผัด
ปลาผักบุ้ง
ผัดอัน ผักบุ้งไฟแดง
เฮากินข้าวอิ่มซะก่อนเนาะจังไปเนาะ
เออกินข้าวอิ่มซะก่อนเฮาสิตำบักหุ่งก่อนเนาะ
โอ้ยกินข้าว ตำบักหุ่งก่อนจังไป
อันนั้นบักทั่วบักอันนี้เฮาก็เดี๋ยวข้อยสิเออข้อยสิเฮ็ดบ่ตำบักหุ่งซะก่อน
บ่อึดเนาะ อันลูก ปลาก็เอาหอยก็เอา
จั่งไป เออ
ผักก็เอาเนาะมื้อนี้โอ้เฮาสิได้แนวกินแลงแล้วมื้อนี้เนาะ
เออ เออโอ้ย
ก็สิไปนำเจ้านี่ล่ะข่อย น้องข่อยบ่มีสาข่อยมันไปหมดแล้วน้ำท่วมมันลุไปหมดแล้ว
เออ เออ บ่ บ่ของข่อยบ่
ข่อยสิไป
บ่อึดของข่อยมีเบิ
ข่อยสิไปหานำเจ้านี่ล่ะ
ด ผักขะจองก็มี
โอ้ผักพายบ่มีบ่
ไอ้ ผักพายโอ้ผักพายบ่มีผักพาย
มีแต่ผักคะนองมาน่ะบ่
เออมีแต่ผักขะนองมา
โอ้เนาะบางคน
เฮาเห็นหยัง
เขากินได้ผักคะนองมาเขาก็แซ่บคือกันแต่ว่ามันบ่มีรสชาติเนาะ
บ่ โอ้ บ่เฮาเห็นหยังเฮาก็เอาแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้เห็นหยังเฮาก็สิเอา
อืมนั่นล่ะ
ไปกินตำบักหุ่งก่อน
เออ อืม
บัดนี้สิลอกบักหุ่งแล้วแกะมากระถินเรียบร้อยแล้วก็สิปอกบักหุ่งแล้วก็สิตำแล้วก็สิกินแล้วก็สิไปเนาะ
เออไปหาคลิปเนาะ
โอ้ไปหานั่นแหละเมื่อวานเนี่ยก็ยังไปนำกัน
เฮ้ยบ้าอันข่อยเรากรีดยางไปยางไปเราก็คิดนำต่อคลิปเนี่ยข่อยรอ
โอ
กรีดไปต้นนึงก็คลิป้โอ้ยกรีดไปต้นนึงเฮ็ดจั่งใดสิได้คลิปกรีดไปต้นนึงก็เฮ้อกูสิเอาคลิปหยังน้อ
เนาะ
ข่อยละคิดนำทอคลิปเบิดคืนนึงมานอนก็คิดนำแต่คลิป
โอ้เนาะ
ฝันก็สิคิดนำคลิปอีกได้เดี๋ยวนี้ข่อยก็เลย
ข่อยก็ว่าที่เฮาลงไปเมื่อวานเนี่ยเฮาไปหานั่นข่อยก็เบิ่งกับหัวขวัญอยู่ได้ล่ะแต่ว่ามันก็เป็นตาเบิ่งอยู่เนาะ
เออ เนาะ มัน เออก็บ่มีผู้ใดเบิ่งเฮาปานใดเนาะหลักสิบหลักใดเนาะ
ก็บ่เป็นหยังเฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
นั่นน่ะเฮาก็ม่วนอยู่เนาะ
บ่เป็นหยังเฮาก็บ่ท้อบ่ถอยแล้ว
เออเฮาก็ไปเฮ็ดคลิปของเฮาต่อ
ตอนนี้ก็ เนาะ
อืม
มันฝนหยุดแล้วตอนนี้นะ
อืม
ต่อไปเฮาก็สิไปขึ้นเขาขึ้นภูไปหาจีกสารไปหา
เออ
ของป่าแหละเนาะ
เนาะเนาะเนาะแม่นแม่นแม่น
ขึ้นเขาขึ้นโคกเพราะว่า
เฮ้ยเว้าถือกันจับมือกันเฮ้ย
โอ
โอ้ย้ถือกันเฮาไปนำกันบาดนี้
ไปนำกันไปนำกันบัดนี้โอ้เนาะ
แม่นแม่นแม่นเฮา
ฝนยาเศร้าแล้วฝนเศร้าตกแล้ว
บุกเดียว บุกเดียวบุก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 
ทาพุ่นละกระเท่าเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำพุ่นละจังสิไปเนาะจำปาดงก็ได้
เอ้ยพู้นแหล้วแล้วเวียกแล้วหยังหมดพู้นแหล้ว
เพราะว่า ตอนนี้เขาบอกว่าฝนตกมันอยู่ยาก
มันอยู่ยากมันบ่มีหม้องอยู่หม้องนอน
มีหม่องอยู่หม่องเศร้าก็เลยเอาพากันอยู่บ้านซะก่อนเพราะว่าตอนนี้เวียกเฮาก็พอได้อยู่เนาะแถวนี้นะ
เออ เออเออ
ทั้งบางตอนนี้ก็สิได้กรีดยางแล้วล่ะฝนเศร้าแล้ว
อืมฝนเท่าแล้วเราไปกรีดยางยามคืนเราก็ไปกรีดยางยามกลางเว็นเราก็มาตำบักหุ่งสู่กันกินแล้วก็ไปหาคลิปเนาะ
เนาะ กรีดยาง
เออโอ้โห
ดี
เออเราก็เฮ็ดไปนี่แหละเนาะ
ได้คนเบิ่งหน่อยเบิ่งหลายก็บ่เป็นหยังเนาะเฮาบ่ท้อบ่ถอยเนาะเฮาก็เฮ็ดไป
อืม เนาะ
FC เฮาก็ยังสิเห็นใจเนาะ
เนาะเราก็
ก็ได้ผู้เบิ่งน้อยก็ยังดีเนาะมื้อละคลิปสองคลิปเฮาก็ลงไป
เออ เนาะ
บ่แม่นว่าเฮาสิ
เฮาบ่ท้อสักมื้อหนึ่งเฮาก็สิได้เองเนาะ
เฮา ป๊าดตั้งแต่ก่อนเฮายังยากกว่านี้
เนาะ
เฮากว่าสิผ่านเนาะโอ้ยบัดนี้เฮาผ่านแล้วก็เฮาก็คอยเฮ็ดไป
เออ
มื้อไปหาหน่อไม้
อีกอย่าง เฮาก็ต้องเบิ่งเขาไปนำเนาะมาศึกษาเขาไปนำ
แม่นโอ้ยข้อยเข้าไปเบิ่งอยู่ได้
เอ้ยนั่นแหละเฮาก็เฮ็ดไป
ช่องใหญ่เขาเฮ็ดจั่งใดก็เบิ่งอยู่แต่ว่ามันไปตัดเขาคลิปมันบ่ยังบ่ทันได้จำอยู่ข้อยก็ล่ะ
เออบ่ได้จำอีกบ่โอ
ข้อยก็สิมา
้
อยู่นำเจ้านี่ล่ะเจ้าก็สิสอนข้อยแหน่เด้อ
เออ สอนไปสอนมาเขาก็สิหลงนำเจ้า
บ่หลงดอกเจ้าน่ะ เก่งอยู่
เออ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 
ข้อยก็สิเฮ็ดไป
เออ
จื่อไปจำไปทีละหน่อยทีละหน่อยต่อไปเจ้าอย่าลืมเด้อชวนข้อยขึ้นภูเขาหลวงพุ่นไปหาเนาะ
เอ้ยไปไปไปเออไปหาหยังก็ไปโลดเฮา
ไปหาหอยหา ของป่ามีหลายได้สมุนไพรก็มีหลายอยู่ใน ดงในป่าพุ่นน่ะ
เนาะโอ้ยแม่นไปกินข้าวปลาพร้อมเนาะ
เฮาก็หามาแล้วก็ อู้แม่น
เออหากินข้าวปลาเฮาพุ่นล่ะเออ
แม่นนั่นแหล้วเพราะว่ามันตอนนี้
กินข้าวปลาแซ่บแท้เด้
มันสิเข้าหน้าฝนเบิดแล้วก็สิหน้าหนาวแล้วเนาะ
เออ
ไปหาจีกสารเฮ้ย
เออ
ทั้งสารทั้งยอดหวายโอ้ยบ่อึดบ่อยากของอยู่ของกินอยู่บ้านเฮาน่ะ
เออเออเออ
เฮาก็ไปหาเฮ็ดอยู่ตามภูตามเขานั่นล่ะ
เออเนาะเนาะเนาะเออแม่นแม่นแม่น
แม่นไปนี่ก็ปอกบักหุ่งแล้วก็
เออเฮาบ่ท้อบ่ถอยเนาะ เออของฮู้แล้วเฮาสิ
ไป ล้างไป
ตำบักหุ่ง
สับมาแล้วก็
เออ
ตำกินแล้วแล้วก็ไปแล้วบัดนี้
ผู้ใดสิเป็นผู้ตำบัดนี้ผู้ใดสิเป็นผู้ตำ
ไผตำก็ได้ตำบักหุ่งซื่อๆ
มาเป่ายิงสุ่มกันผู้ใดสิเป็นผู้ตำ น่านเจ้าได้ตำเจ้าแพ้
บ่เป็นหยังซ้ำตำบักหุ่งซื่อๆเฮา
เออเจ้าเป็นผู้ตำเจ้าแพ้
มีบ่อึดบ่อยากบักเขือขนบักเขือค่ายเฮาก็มีโอ้ยตำโบราณเฮานี่ล่ะเนาะบ่ต้องใส่บัก เขือเครือดอก
เออ
ใส่แต่บักเขือขนนี่แหละ
เออ
แซ่บอยู่แล้วเพราะว่าเฮาเคยกินตำบักหุ่งอาหารหลัก
เนาะ
กินอยู่ไสก็แซ่บ
อยู่ไสก็แซ่บใส่แม่นเฮามีผักกระถินเม็ดกระถินแห้งแซ่บ
เนาะ แม่นนั่นแหล้วโอ้ยหลายแท้นี่ปอกใบแล้วเรียบร้อย
เฮามีผักกระถินเฮาแห้งแซ่บ
มาหาเด้อ
FC เอ้ยมาเบิ่งเด้อเฮากินตำบักหุ่งกันเด้อ มาสิตำบักหุ่งแซ่บๆกินนะมาเบิ่งเด้อ
ต่างก่อน
จักบักหุ่งแล้วจังตำนะเฮ้ย
ป้ามคือเป็นตาบ่แซ่บแต่คือหยาบ
จักจังว่าเจ้าเอาอยู่ไส
คอยตำมื้อนั้นเจ้าก็ว่าอันนี้ละต้นเดียวกันนี่ละ
แซ่บ โอ้ บ่มื้อนั้นแซ่บแท้มื้อ
ต้นเดียวกันนี่ละอ่อนอยู่แต่ว่านี่
อ่อนจ้ะ มื้อนี้มาคือ ซอยแต่หัว
เจ้าบ่คมบ่
จักแต่หัวข่อยปักไปแล้วก็ยังบ่
ไปไปล้างไปล้างข้อยก็สิเอาอันนี้ไป
ได้บ่
มาข้อยสิเอาอันนี้
นี่นะคะตอนนี้ก็แม่เจ้ยจักบักหุ่งนี่ จักมะละกอแล้วเด้อจักบักหุ่งแล้วเด้อนี่เครื่องที่เราจะตำมะละกอบักหุ่งใส่กับมะกะถิน เม็ดมะกะถินนะคะป๊าดเป็นตาแซ่บแท้เด้อบาดนี้ เฮาสิตำบักหุ่งกิน
ยังบ่ทันได้ตำอยู่
นี่ จักบักหุ่ง
จักแล้วก็ จูนพูนอยู่ไผสิกินเบิด
เนาะ ป๊าดบ่เบิดจั่งใดหิบจักให้มันหมดหน่วยๆนั่นข้อยสิกินให้เบิ่ง
ถ้าเบิ่งเจ้ากินเป็นตาแซ่บอยู่เนาะ
ข้อยสิกิน ว้ายเห็นบ่มื้อนั้นน่ะข้อยกินน่ะ
เออ
เบิดเลย
เจ้ากินเป็นตาแซ่บอยู่
ข้อยกินมื้อนั้นน่ะเจ้าตำน่ะโอ้ยข้อยกินเบิดเลย ข่อยกินนะบ่เหลือ ข่อยกินหลายข่อยกินแซ่บตำบักหุ่งนะข่อยกินหลายหลาย โคน ยักโลดนั่นน่ะ งามงามพี่น้องเอ้ยมะฮุงกับมะฮุงอ่อนอ่อนมะฮุงบ้านเฮาอ่อนบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นเพลอมันธรรมชาติเอง มันเกิดมันธรรมชาติเองมันก็อ่อนอ่อนทั้งนั้นเลย นี่นะเอาเดี๋ยวสิไปเก็บผักมากินกับผักเอาผักอันชะอมเนาะเฮ้ยเนาะ เอาผักชะอมก่อนเด้อไปเก็บผักชะอมก่อนเด้อ
เก็บมากินกับ
โอ้ยเสร็จเรียบร้อยตำมะละกอบักฮุง ป้าเป็นตาแซ่บใช่เม็ดผักกระถิน อันนี้คือเราตำไม่เผ็ดนะคะเพราะเราแก่แล้วเรากินเผ็ดไม่ได้ เราก็กินแบบที่ไม่เผ็ดนะคะพริกไม่เยอะนะคะพริกน้อยๆนะคะ แต่ก็แซ่บนะคะ โอ้ยสิกินเบิ่งก่อน
ใช่เหรอพอดี
เฮาบ่อยากกินเผ็ดมันพอดี ตำบักหุ่งแบบ บ่
กับผักอันนี้ละ
บ่เผ็ด นะ เฮ้ยมีกระปูน้อยเนาะเฮ้ยเนาะ ป้ากระปูน้อยกลับ
มาทำสภาพกันไปหา
เนาะไปซ่อนกระปูน้อยกลับเนาะมื้ออื่นให้ตามมาอีก ซ่อนกระปูน้อยเฮ้ยชื่อนี้ก็คักนะ เอามาตำเป็นอันตำเป็นแบบอัน ตำป้านะนะจะเคยกินอยู่บ่เขาแล้วชื่อหอยเชอรี่ชื่อกระปู แล้วก็ชื่อหน่อไม้พร้อมเด้แล้วก็หั่นผักอันนี้ใส่พร้อม ตำป้าเขานะ ตำป่าตำทะเลน่ะนะ
ไปใส่หลายหน่อไม้นะมันกินอันไหนก็กินแต่หน่อไม้
เดี๋ยวใส่สักหน่อย ตำป่าตำทะเลนะเฮ้ย
เป็นผัก
กับอันกับกินกับผักอันนี้พร้อมด้วยเลยนี่ หมากอัน เราก็กินตำมะฮุงกันนะคะ โอเค
มาเด้อมาเด้อ FC เด้อ
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ
แซ่บ
ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ